สวัสดีครับวันนี้ก็มาชมพระงั่งพิมพ์เล็กนะครับอยุธยานะฮะ คุณผู้ชมเห็นว่าเป็นเศียรโล้นหมดหรือเปล่าครับ นะครับถ้าทำอย่างนี้เป็นเศียรโล้นหมดเลยนะครับทั้ง3องค์นะครับโปรดสังเกตให้ดีนะครับ ความสวยงามก็ค่อนข้างที่ดึงดูดใจนะครับ การหน้าตาดูตรง ขอบตานะครับก็จะเป็นคล้ายๆพิมพ์เดียวกันนะครับ นะฮะ ก็แตกต่างนิดหน่อยนะครับ คือตอนนี้นะครับเป็นพิมพ์เศียรเอียงนะครับคุณผู้ชมนะฮะเห็นไหมครับเอกลักษณ์ของขอบตานะครับจะคล้ายๆกันหมดนะครับเห็นไหมฮะ นะครับพอดีอาจจะหักนิดนึงนะครับหักก็สวยงดงามนะฮะ แต่งเรียบร้อยนะครับแต่ไม่ใช่ผมแต่งนะครับ <laughs> นะครับ แต่ความสวยงามนี่ก็บอกไว้เลยนะครับ สภาพแบบนี้นะครับแท้ 100% นะครับคุณผู้ชม นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับคร่าวๆก็ได้นำมาให้รับชมนะครับ วันนี้นะฮะเห็นไหมครับด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็จะมีสึกบ้างนะครับเห็นไหมครับ ตรงห่วงตรงแบบนี้นะครับ พอพระค่อนข้างที่จะมีอายุ 200-300 ปีนะครับ สภาพไหนก็ไม่เกี่ยงครับก็รับซื้อเข้ามานะซื้อมาขายไปก็ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็คนชอบนะฮะ นะครับแต่ว่าก็เป็นคนละพิมพ์นะครับ บางทีถ้ามองแบบนี้ก็โอ้โหเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ความสูงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเท่าๆกันนะครับของพิมพ์เล็กนะครับนอกจากจะมี เกรดแหลมไปนิดนึงหรือเกรดเอียงอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าหักอย่างนี้ก็เท่ากันเลยนะครับคุณผู้ชมนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ